นายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยว่าจังหวัดกำแพงเพชรได้รับการสนับสนุนแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกรมสรรพสามิตผ่านสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่กำแพงเพชรจำนวน สามพัน ลิตร เพื่อใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยแอลกอฮอล์ที่ได้รับส่วนหนึ่งจะมอบให้แก่โรงพยาบาลกำแพงเพชรจำนวน หนึ่งพัน ลิตร และจัดสรรแบ่งไปยังที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ อำเภอละประมาณ สองร้อย ลิตรเพื่อแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่ และส่วนราชการที่มีประชาชนมาติดต่อใช้บริการ เพื่อให้ประชาชนใช้ล้างมือในการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้จังหวัดกำแพงเพชรได้ติดตามสถานการณ์การเคลื่อนย้ายคนของประชาชนที่มาจากกรุงเทพและเขตปริมณฑลอย่างใกล้ชิด ซึ่งจากการลงทะเบียนในทุกหมู่บ้าน มีประชาชนกลับภูมิลำเนาแล้ว ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน แต่ได้มีการเข้มงวดตามมาตรการกักตัว สิบสี่ วันทุกคน
ครับครับวันนี้จังหวัดกำแพงเพชรนะครับโดยตัวกระผมผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะท่านสรรพสามิตจังหวัดนะครับ เราได้รับ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยการประสานงาน จากท่านสรรพสามิตจังหวัดนะครับจากกรมสรรพสามิตนี่นะครับให้ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับจำนวน สามพัน ลิตรนะครับโดยมีการประสานงานไปรับมอบมาจาก ศูนย์ที่จังหวัดตากที่อำเภอแม่สอดนะครับวันนี้ก็ได้นำมานะครับแล้วก็ กระบวนการต่อไปก็คือเราจะส่งแอลกอฮอล์นี้นะครับไปยังโรงพยาบาลกำแพงเพชร หนึ่งพัน ลิตรนะครับแล้วก็ไปยังในอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอนะครับโดยเฉลี่ยประมาณสองร้อยลิตรนะครับต่อหนึ่งอำเภอเพื่อให้ในอำเภอนำไปมอบและแจกจ่ายนะครับให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่กับประชาชนในพื้นที่นะครับ
สุเทพอินทจันทร์ รายงาน